เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พร้อมด้วยอาวุธกว่า 20 นาย บุกเข้าตรวจค้นจับกุมเครือข่ายยาบ้าภาคเหนือ ที่ห้องพักเลขที่ 303 เพชรสกุลแมนชั่น ถนนกิ่งแก้ว ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จากการตรวจค้นพบยาบ้าซุกอยู่ใต้เตียงจำนวน 156,000 เม็ด ตรวจค้นรถยี่ห้อโตโยต้า รุ่นวีออส หมายเลขทะเบียน ดชดาลลิง 6780 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถยนต์ของนายทรงวุฒิ จอดอยู่ในลานจอดรถของหอพัก พบเพียงถุงสีดำที่ใช้สำหรับบรรจุยาเพื่อส่งให้กับลูกค้า จากการสอบสวนนายทรงวุฒิใบคุดอายุ 35 ปีให้การรับสารภาพว่าได้รับยาบ้ามาจากเครือข่ายของอาเหลียงจังหวัดเชียงใหม่ และได้นำยาบ้ามาเก็บไว้ที่ห้องพัก เตรียมที่จะส่งต่อให้กับลูกค้า ส่วนนายสุรศักดิ์ศรีวีระอนงค์อายุ 34 ปี เพื่อนร่วมแก๊งค้ายาบ้าได้หลบหนีการจับกุม โดยก่อนหน้านี้เคยถูกจับกุมดำเนินคดีในข้อหาครอบครองยาบ้าเพื่อจำหน่ายที่สถานีตำรวจพหลโยธินเมื่อ 5 ปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนายทรงวุฒิไปกองบัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อสอบสวนขยายผลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สำนักข่าว PN News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย